สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บตั๊กม้อนะคะ ทุกคน เราก็มารับประทานข้าวกันนะคะ ทุกคนแล้วเมนูที่เราสั่งเนี่ยก็คือ3เมนูนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บนะคะ สั่งมา2ที่ แล้วก็ข้าวหมูกรอบนะคะสั่งมาที่หนึ่งแล้วก็มีเมนูที่เด่นๆเลยนะคะร้านนี้ก็คือข้าวหมูกรอบนะคะทุกคนแล้วก็กระเพาะปลาแล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะ เราจะมาลองชิมดูกันนะคะว่ามันจะอร่อยไหมคะทุกคน ชิมกันเลย
กรอบไหมหมูกรอบก็กรอบไหมครับ กรอบให้กี่คะแนน
1 ล้าน
รสชาติของก๋วยจั๊บเนาะอร่อยอร่อยค่ะไม่ได้ปรุงเลยเพราะว่าเผื่อน้องๆจะทานด้วย เส้นก็อร่อยเครื่องในแน่นดีเยอะ แล้วก็มีอะไรนะ หมูกรอบอร่อยมากร้านนี้ ขนาดไม่ได้ปรุงนะคะเนี่ย จะหมดชามแล้ว อร่อย
หมดชาม
อืม
หมดชามแปลว่า
หมดชาม
นะ
อร่อยค่ะ confirm 10 คะแนน
หลังจากที่เรากินข้าวหมูกรอบไปเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะมาบอกว่ารสชาติมันอะอร่อยมาก แล้วก็หมูกรอบเขากรอบจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ เขามีซอสอันนี้ซอสอันนี้เขาอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆนะคะถ้ากินกับข้าวหมูกรอบกินกับข้าวนี่คือแบบลงตัวมากๆเลยค่ะทุกคนรวมๆถือว่าอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาแวะก๋วยจั๊บตั๊กม้อกันนะคะ ทุกคนแล้วอาหารร้านเขาเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็ราคาแบบ
ราคา
เป็นกันเองมากเลยทุกคนราคาง่ายๆกลางๆไม่แพงด้วยนะคะทุกคน
ช่วยกินน้ำหน่อย
ความอร่อยให้เท่าไหร่
ให้1,000ให้1,000ให้1,000ให้